KWE 1206 ลูกละ 3,900 นะคะ แล้วก็จะมีอีกทีก็จะเป็น step งานขนแกะล้วนเลย ฟีดจีนจะเป็นขนแกะล้วนนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคา
วิ
3,500 เริ่มที่ 3,500 นะคะ ลูกค้าพวกเสื้อแฟชั่นดำยังสั่งได้นะ เสื้อแฟชั่นดำแพ็คละ100ตัว ตัวละ20 บาทนะ สั่งได้ยังมีอยู่แล้วก็สเวตเตอร์ที่เพิ่งลงใหม่
206 ฟีด1206เหลือแค่4
เหลือแค่สี่
ใครจะเอาไปเอานะแม่ฟีด
เมื่อเช้ายังมีอยู่เลย แสด
หนูหมดทั้งนั้นเลย
งว่าไหล
อะไรนะ CW07 เพราะว่า
CW07 สเวตเตอร์คอกลมไปแล้วพี่เต๋า
เมื่อเช้า113เหลือ19ลูกก็เปิดไปหมดเลยลูกค้าเจ้าเดียวรับหมด
ไปแล้ว เออ
นะคะใครที่จะเอาฟีดนะแม่เหลือ KWE ไปเอาเลยเหลือแค่ 4ลูกแล้ว
โห ตอนนี้เหลืออะไรได้อีกวะ
และฟีดหนูจะหมดเกลี้ยงแล้ว
ตอนนี้จะเหลืออะไรได้อีกวะ ฟีดอะนอกจาก KWE ตอนนี้เหลือ4ก็จะไม่มีแล้วก็จะเหลือแต่งานขนแกะแล้วแม่
ใช่คือต้องรอลุ้นอันใหม่ที่จะเข้าอย่างเดียว
โอเค ลูกค้าจ๋า อันนี้ไหมพรมเด็กป้ายแพนด้า
จ้า
นะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าจะมีทั้งตัวหนาตัวบางนะ หนูแจ้งก่อนเลยแม่ลองดูรีวิวก่อนก็ได้
ค่ะ
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยค่ะพี่ สั่งวันนี้ก่อน3 ทุ่มนะ ก่อน3 ทุ่มหนูส่งของเลย อันนี้เดี๋ยวหนูจะพยายามให้แม่แม่เห็นรีวิว ก่อนนะ ก่อนสั่งซื้อนะแม่อาจจะมีหลุดงานไซส์ผู้ใหญ่ผสมไป
ใช่ค่ะ
นะคะ ลูกค้าแบบเนี้ย feel ไซส์ผู้ใหญ่หรือไม่ก็คือเรียกว่า feel เด็กโตอ่ะแม่
เนี่ย เด็กหญิงเด็กชาย เด็กโตซะมากกว่านะลูกค้า
เออ เด็กโตอ่ะมันผสมไปด้วยลูกค้านะคะ หนูให้ดูก่อนนะ มันจะต่างกับสเปคพวกงาน yellow ซึ่ง yellow อ่ะหนูไม่ได้เอาเข้ามาแล้วไงแม่นะคะ yellow หนูไม่ได้เอาเข้ามาแล้ว ตอนนี้จะมีเป็นรุ่นนี้เลย
นี่น้องหมา
แล้วก็ถ้าใครจะเอาไหมพรมถ้าไม่ได้เอาตัวแพนด้าก็จะมีให้เล่นอีกตัวหนึ่งคือป้ายโกดนะ
ค่ะ
ป้ายโกด
ไปห้อยอะเน็ต
90โล นะคะ ราคาโปร 2,900 ไม่แน่ใจว่าวันนี้ถ้าอัปเดตโปรโมชั่นไม่แน่ใจว่าจะมีโปร
น่าร
เพิ่มเติมหัรือเปล่า
ก
เออ งานการ์ตูน งานผ้าหนา มีให้ลุ้นแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
หนูบอกแม่แม่ก่อนนะ เพราะว่าแม่แม่จะเปิดเพื่อให้เอาแบบนี้ทั้งลูก เอาแบบนี้ทั้งลูก
มันต้องลุ้น
แต่ว่ามันไม่ใช่ คนละสเปคงานกันนะแม่นะ ถ้าหลุดลูกไหนเปิดแล้วได้แบบนั้นทั้งลูกโชคดี
โชคดีเลย
แต่เขาเป็นสเปคประมาณนี้ หนูต้องแจ้งก่อนนะแม่นะ ไม่ได้ว่าเปิดแล้วจะได้แบบนั้นทุกลูกนะแม่ฟังกันก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาตัวนี้เท่าไหร่ไม่แพงนี่
อุ๊ยสวยว่ะ
เบอร์นี้ไม่แพง 2,200 บาทนะคะ พี่สาว 2,200 บาท มีกั๊ก
อุ๊ย
มีกั๊ก แต่ไม่ติดผ้า
นี่
ไม่ติดผ้าบางเท่างานญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นจะเป็น feel บางกว่า นะแม่นะ สีพื้นสีอะไรมีปนนะคะ ลวดลายมากน้อยแม่ไปลุ้นเอา ราคา 2,200 ส่งฟรี
นี่ของโปโลค่ะแอดพลอย
เออ นะคะ โปโล Ralph Lauren นะ
2,200ส่งฟรีลูกค้าตัวนี้งานน่ารักนะ
Ralph Lauren
แม่ไม่ต้องไปแบบว่า คือจริงๆแล้วงานตัวที่ไม่ใช่ลายการ์ตูนมันก็ขายได้แบบว่า
นี่
เด็กบางคนก็ชอบใส่แมทง่ายๆอ่ะเรียบๆบางบ้านต้องบอกอย่างนี้แม่ชอบแต่งแบบนั้น
บางบาง บางบ้าน บางบ้านไม่ใส่หนาด้วยซ้ำ
ขายได้ ใช่นะลูกค้าค่ะ
รวมๆไปนะลูกค้าใครทำได้ใครขายได้สเปคประมาณนี้นะแม่เอาได้เลยเอาได้เลยมีลูกใหม่อีกไหมเซน ลูกใหม่มีเยอะปะอัปเดตนิดนึง ฮะ12ลูก
มีน้อยนะ
ไม่ได้เยอะนะลูกค้า12กระสอบแล้วแม่ลูกใหม่
เหลือน้อยแล้ว
นะคะลูกรีวิวส่งฟรีพิมพ์ดอเด็กหรือต่อเต่านะดอเด็ก07จ้าดอเด็ก07จ้าแม่
หน้าร้านตัดอะไรนะ มีความไปแอบส่องว่าเขาตัดอะไรกัน
หน้าร้าน
อุ้ย ตอนนี้ก็คือแบบลูกค้าสั่งกันแบบว่าส่งบ้างฝากรับเองเนาะบางทีก็ให้รถเข้ามารับได้นะลูกค้าค่ะ
นี่ ใช่แล้ว
บางทีหน้าร้านหนูชุลมุนเลย <laughs> ต้องบอกว่าใครเข้ามาแล้วแบบ
จริงๆวันนี้
เจอจังหวะเยอะอะ
จะขึ้นไลฟ์ไวมากเลยนะแต่ว่าลูกค้ามาแต่เช้าเลย
ใช่ลูกค้าเยอะแชทเยอะ
พี่สาวมาเอาหน้าร้านได้นะคะสำหรับใครที่ด่วนๆจริงๆอะอย่างเมื่อเช้าลูกค้าก็มาจากวิ่งตรงจากโคราชวิ่งตรงจากแบบต่างจังหวัดนะคะโซนกรุงเทพอย่างเงี้ยวิ่งเข้ามาเอาได้พี่นะคะจะได้ไวนะคะพี่สาวหุย
เอ้า ของแก๊ปค่ะ มาเลย
เขาเปิดคูลอตกัน
อ๋อคูลอดแพนด้า
เขาเปิดคูลอตกันข้างหน้า
อ่ะรีวิวโซอาเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
นี่
ลูกค้าค่ะ ใครจะรับลูกใหม่นะ รหัส CF
คูลอตไม่ได้เบิกให้ น่ารักค่ะ
P63 P63 มาได้เลยลูกค้าขานะราคาแค่เพียง 2,200 บาทเท่านั้นนะแม่นะ
ค่ะว่าอี ส่งฟรีหุย นี่
เออ
อยากเปิด L72 ของป้ายนี้มากเลยวิโปโลค่ะ
วิโปโล
แม่ว่าจะไม่หลุดแบรนด์ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่น้องหลุดอยู่นะ
ออก แบรนด์แบบแบรนด์แพงอยู่นะ
ใช่แล้ว
แบรนด์แบบราคานิดนึงนะคะตัวนี้ซักเลยซักได้เลยพี่
ขออนุญาตโกย
ซักคำขายได้เลยจ้ะ
ใช่ สักได้สักได้นะแม่นะ
นะเพราะว่าไหมพรมอ่ะซักแล้วตีฟูเลยพี่สาวซักแล้วตีฟูได้
อุ๊ยเนี่ย เดทไหมพรมเด็กน่ารักมาก
นี่
อุ๊ยมันน่ารักว่ะ เอาจริง นะคะ ลูกค้าจำนวนได้ประมาณเท่าไหร่ไหนพลอยอันนี้
ถ้าอันนี้อยู่ถึงประมาณ150ได้
ประมาณนั้นนะคะ ลูกค้าขา
นะคะโกดพี่สาวโกดอ่ะ หนูบอกก่อนนะใครรอราคา1,900ต้องไปเอาหาเอาที่อื่นเลยนะแม่ตอนเนี้ยถ้าเอามา
ค่ะ
900A ไม่ได้เอามาแล้วปะวะ เหมือนที่บอสบอกไม่ได้เอามาแล้วอะ
น่าจะไม่ได้เอามาแล้วหมดแล้ว
แม่ 900A ไม่ได้เอามาแล้วเพราะว่าที่หนูขายไป1,900อะราคาขาดทุน
ใช่
โละของออกพี่ไม่ได้มาแล้วถ้ามา 2,900 สู้ราคากันไหม ถามก่อนเราต้องถามคนซื้อก่อนไงเพราะว่าถ้าหนูเอามาแล้วแม่ซื้อกันไม่ไหวอ่ะก็ถ้าขายขาดทุนอีก
เอามา200ลูกลูกค้าสู้อยู่2คน <laughs>
<laughs> ใช่แล้วเอามาก็จะขาดทุนอีกนะคะแม่ขายตัวไหนขาดทุนก็จะไม่ได้เอามาแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ลูกค้าถ้า 2,900 สู้ราคากันมันแต่ว่าถามโรงงานก่อนเพราะจริงๆโรงงานเขาก็ไม่ได้มีของแล้ว
ใช่ค่ะใช่
แม่อาจจะขยับไปเอางานเกรด A เลยก็ได้นะลูกค้าพ
ใช่ตัวอื่นได้
วกงานไอเนี้ย แพนด้าหรือบูก็ได
เล่น้ได้เลยสองตัวนี้คือขายได้แน่นอนนะอุ้ยนี่งานป้ายห้อย
ใช่แม่ ถูกต้อง นะคะนี่สวย
คือค้ารวมทรงอ่ะ
ขนนิ่มหมดพี่แม็กขนนิ่มหมดไปแล้ว
จ้ะ
ลงจองหน้าเพจอย่างเดียวเลยพี่ตัว CW06 นะตัวขนมิงอาจจะเป็นรหัสนั้น
วิสี
นะขนมิงจะเป็นรหัสนั้นเลยพี่ใครจะเอาลูกใหม่อะไรนี่รหัส P63 จ้ะ
ใช่ P63 ลูกใหม่มาได้เลยลูกค้าค่ะราคา
ใช่
2,200 บาทนะคะรีวิวโซเอาเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคแอปพลอยเดี๋ยวเราจะมีงานไหนต่อไหม
นี่ ม
เปิดตัวไหนต่อ
ีเปิดได้เลยตัว อะไรวะยีนบุคคลเหรอยีนบุคคลหมดหรือยังอ่ะ
โหด้านล่างๆยังอีกเยอะ นี่โปโลออกอีกแล้วโปโลแอบออกเยอะอยู่นะลูกค้าหนูแอบดูดิมีอีกปะแบนๆ
เดี๋ยวดูยีนบุคคลแป๊บหนึ่ง
จ้ะ เนี่ยบาลาบาร่าเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันจะเป็นแบรนด์จีนนะเพราะหนูเจอออกกับงานเด็กอะไรพวกนี้เยอะมากเลยลูกค้าอ่ะโอเคนะรหัสนี้นะลูกค้าขาลูกรีวิวโซเอาแล้วใครจะเอาลูกใหม่นะ
ยีนบุคคล
P63 มาได้เลยเดี๋ยวให้น้องเก็บเลยอุ๊ย
ครับผม
มิกกี้เมาส์
น่ารัก น่ารักน่ารัก เอาเป็นว่าใครที่แบบเคยเล่นงานหัวหัวอย่าง yellow อะไรเงี้ยแม่ตัวเนี้ยอาจจะสเปคไม่เท่านะแต่ว่าใครอยากได้งานไหมพรมไปติดร้านอ่ะ
ป้ายห้อยก็มี ค่ะ
แบบว่ากรุบกริบกรุบกริบพี่ไม่ได้ขายแพงมากเอาเบอร์นี้ไปเล่นได้